คลิปนี้จะมาสอนการหมุนการขยับแล้วก็การซูมของตัว Viewport นะครับ อันดับแรกจะเป็นการหมุนนะครับ ให้เราคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาจะเป็นการหมุนดูโมเดลของเรานะครับ สามารถหมุนดูได้รอบด้านเลยนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นการขยับนะครับ ให้เรากด Alternate นะครับ คลิกซ้ายเหมือนกันนะครับ เราก็จะสามารถขยับนะครับ ขยับได้เลยว่าเราจะดูโมเดลยังไงนะครับ ต่อมาจะเป็นการซูมนะครับ ให้เรากด Alternate คลิกซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นการขยับใช่ไหมครับ ให้เราลองปล่อย Alternate นะครับ และเลื่อนดูนะครับ มันจะเป็นการซูมแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นการหมุนการขยับการซูมก็ใช้ประมาณนี้นะครับ